สวัสดีครับ เข้าครัวกันเห็นแล้วครับแรงนี้ครับผมมาป้ากับขวานบากระชายติงครับผม วันนี้ทำน้ำพริกนะครับผม น้ำพริก เผาหมูสามชั้นครับนี่หมูสามชั้นนะครับผมหั่นแล้วเรียบร้อยครับผม อ่า อันนี้พริกแห้งแบบใหญ่ๆนี่นะครับผม แล้วก็ พริกแห้งพริกอันนี้น่าจะเป็นพริกจินดาเนาะนี่นะครับใส่สองอย่างครับผม แล้วก็มีหั่นหอมแดงหั่นซอยครับ หอมขาวหั่นซอยครับ น้ำตาลปี๊บครับกะปิครับผม ครับแล้วก็เครื่องปรุงก็มี ผงชูรสครับรสดีครับ เกลือครับ แล้วก็น้ำมันพืชครับไปลงมือทำกันเลยครับผม ดูวิธีทำกันเลยนะครับ นี่ครับติดแก๊สครับ ใส่น้ำมันก่อนนะครับ ครับน้ำมันร้อนแล้วนะครับผมเอาพริกลงเลยครับ นี่ครับ ถ้าใครชอบเผ็ดก็เอาพริกจินดานี่อย่างเดียวก็ได้ครับผมนี่ครับ ใส่เยอะครับ นี่ครับ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆครับ ทอดกันนะครับ ทอดไปเรื่อยๆนี่ครับผมก็ประมาณนี้แหละครับผมอ่ะเอาตักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราอย่าไปตำครับ ง่ายๆครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ช่วงนี้ใช้ไฟอ่อนๆครับทอดพริกครับ ใช้ไฟแฮมก็ไหม้ครับ นี่ครับ พริกเรียบร้อยแล้วครับหอมแดงลงครับนี่ครับน้ำมันเดิมนี่แหละครับต้องไปเปลี่ยนมาครับ นี่ครับ นี่ครับ ผัดหอมแดงได้สักพักเลยเดี๋ยวเขาก็เอากระเทียมเข้าใส่ครับ นี่ครับ อ่าครับเขาต้องพัดไอ้ทอดหอมแดงก่อนเลยครับผมทอดหอมแดงซุกจ้าครับแล้วก็ทีนี้ก็เอา หอมขาวลงครับผม นี่ครับ ทอดไปเลยครับนี่นะครับ เอาคือเหลืองน้อยๆครับผมไม่ต้องเอาคือเหลืองอ่าเหลืองจนกรอบนะครับ นี่ครับ ใกล้จะเหลืองแล้วนะครับ เอาเหลืองน้อยๆนะครับไม่ต้องเอาถึงกรอบนะครับ นะครับเอาตามนี้แล้วครับ เดี๋ยวเขาตักออกครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับผมปิดแก๊สครับ นี่ครับ ตัก สะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปตำครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับไปเอาไปตำพริกกันครับ มาครับผม ตำพริกกันนะครับผมเอาพริกที่เขาคั่วกี้ครับมา ลงครับ นี่ครับ นี่ครับใส่หมดครับตำหมดครับ มาเสร็จตำครับโอ้ย กระเด็นโต๊ะครับ อืม นี่ครับตำให้ละเอียดเลยนะครับ นี่ครับตำไปเลยครับ ได้แล้วครับเอากระเทียมต่อไปเอากระเทียมลงครับกระเทียมกับ หอมแดงที่เขาคั่วตะกี้นะครับนี่ครับ ลงครับตำให้จนละเอียดเลยนะครับ นี่ครับ ตำเลยครับ อ่าพริกแดงประมาณนี้นะครับ ผมก็เอากะปิเข้าใส่นะครับนี่ครับ กะปิแล้วก็ น้ำตาลครับตาลปี๊บครับ ใส่ไปเลยครับ หนึ่งช้อนนะครับตาลปี๊บนะครับ ตำรวมกันเลยครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเขาไป ทอดหมูเลยครับผม ตั้งกระทะห้อนเนี่ยครับผมเอาน้ำมันเดิมนะครับผม ใส่ไปเลยครับ ผัดไปเลยครับ นะครับ ผัดไปเลยครับ ผัดให้สุกเลยนะครับ นะครับผัดไปเลยผัดให้หอมๆเลยครับเหลืองๆหน่อยครับ บ่ต้องเอากรอบนะครับถ้ากรอบมันจะเหนียวครับ แบบนุ่มๆอะครับ เออ ตอนนี้เขาก็ใจไฟแห้งก่อนนะครับผมพอหมูสุกแล้วเดี๋ยวเขาก็เบาเบาไฟครับเพราะพริกที่เขานั่นไอ้ที่เขาตำตะกี้นะครับเขาคั่วแล้วครับผม แค่เขามาล้วนกับหมูนี่ครับ แล้วค่อยปรุงนะครับเนาะ อ่ะ นะครับ หมูก็ประมาณนี้นะครับมา เรียบร้อยเขาเบาแก๊สเลยครับผมเบาแก๊สกันนะครับ อ่าเบาแก๊สเบาๆเลยครับมาเขาตักพริกใส่เลยครับเดี๋ยวมันพริกจะไหม้นะครับเนาะนี่พริกเดี๋ยวเขาใส่ไว้แล้วครับ ที่เขาตำไปตะกี้เนาะ นี่ครับ เทียนตำเลยครับ อ่าทีนี้ผมก็ปรุงนะครับผม ใส่เกลือไปก่อนครับหนึ่งช้อนชาครับ อุ้ย ผงนัวครับครึ่งช้อนชาครับ รสดีเหมือนกันครับผมหนึ่งช้อนชาครับ อ่ะทีนี้เขา ผลครับ คลุกเข้าให้เข้ากันเลยนะครับเนาะเดี๋ยวถ้าจางอย่างเดียวเขาก็ค่อยเติมครับ นี่ครับ นี่นะครับคลุกเข้านี่นะครับผมขอจิ้มกันนะครับผมเนาะ จางอย่างเดียวของเติมครับมันจะออกเค็มนิดหน่อยหวานนิดๆครับผม อืม นะครับ ผมขอเติมเกลือสักหน่อยครับ มันต้องเยอะนะครับ เวลาเขากิน กับข้าวหุงฮ้อนๆข้าวสวยฮ้อนๆนี่นะครับกับไข่ต้มนี่เหมาะขนาดครับผม นะครับแค่นี้แหละครับผมเดี๋ยวตักพร้อมเสิร์ฟครับผม อ่ะไปครับปิดแก๊สครับ พร้อมเสิร์ฟครับนี่ครับของไม้ไก่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับผม พริกเผาหมูสามชั้นครับผมนี่ครับ หมูเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้เลยครับผม กินกับข้าวสวยร้อนๆครับผม เขาเอารสชาติแบบ หวานออกน้อยๆเค็มนิดๆครับผมกินก็ไข่ต้มตอนเจ้าครับเหมาะขนาดผมเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวกันครับไปแล้วครับผม